ครับ ในมือผมนี่นะครับคือตะเกียงแก๊ส kovea นะครับเป็นรุ่น firefly นะครับ ก็เจ้า firefly ตัวนี้ครับเป็นตะเกียงที่มีขนาดเล็กมากนะครับน้ำหนักแค่100กว่ากรัมนิดๆนะประมาณ146กรัมประมาณนี้นะครับ มาในแพ็กเกจกล่อง hard case สีเหลืองนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเจ้า firefly เนี่ยผมผูกไส้ไว้แล้วนะครับ กับวิธีแกะเจ้า firefly เนี่ยง่ายมากนะครับสังเกตว่าตรงนี้นะครับตรงที่ตำแหน่งของ คานล็อกนะครับจะมีตัวสีเงินให้กดอยู่นะครับเราก็แค่กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ เท่านี้นะครับแล้วก็นะครับดันออกนะครับ โอเค ไส้เนี่ยเป็นไส้ขนาดเล็กนะครับที่ผมผูกแล้วก็เผาไส้ไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ก็วิธีประกอบก็ง่ายๆมากนะครับก็แค่วางนะครับผูกไส้หลังจากเผาไส้แล้วก็วางตะเกียงนี้ลงนะครับ จากนั้นนะครับค่อยๆเคลื่อนปิดนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ตัวล็อกก็ง่ายมากครับแค่ดัน นะครับแล้วก็ดันตัวเดือยนี้เข้าไปนะครับ ดันตัวเดือยนี้เข้าไปนิดเดียว นะครับ ล็อกได้แล้วจุดที่น่าสนใจของ firefly คืออะไรนะครับ firefly เนี่ยเป็นตะเกียงขนาดเล็กที่ kovea เนี่ยค่อนข้างจะผมเรียกว่า kovea ใส่ใจที่จะทำนะครับ kovea ใส่ reflector ให้นะครับ reflector เนี่ยข้อดีมีอยู่2อย่างคืออย่างแรกเลยคือไม่ให้วัตถุหรือผู้คนที่อยู่หลัง reflector เนี่ยได้รับแสงสว่างมากจนเกินไปนะครับต่อมานะครับในมุมที่เป็นมุมกลับของ reflector เองเนี่ยมันจะให้แสงสว่างมากขึ้นนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอ reflector เนี่ยในตะเกียง ซีรีส์เล็กๆและที่สำคัญคือ reflector เนี่ยสามารถที่จะ ถอดได้นะครับ แค่นี้เองแค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับแล้วก็ถอดได้ เวลาสวมก็ประกอบเข้าไปง่ายๆเดี๋ยวเราจะจุดตัว kovea firefly นี้พร้อมกันครับมาดูกันว่า พอจุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับครับสิ่งหนึ่งที่ผมมักพูดเสมอก็คือก่อนที่จะจุดตะเกียงทุกครั้งนะครับพี่ๆควรจะเช็ควาล์วนะครับวาล์วแก๊สนะครับว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ปิดสนิทแล้วนะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มมาประกอบตัว firefly กันนะครับโดยการที่หมุนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีจุดก็ง่ายๆครับ ใช้ไฟแช็กจุดง่ายๆนะครับโดยที่ใต้เจ้า firefly เนี่ยจะมีรู อากาศให้พอสมควรนะครับ สำหรับวิธีจุดนะครับอย่าลืมนะครับ วาล์วนะครับจะต้องปิดนะครับวาล์วจะต้องปิดแล้วก็วิธีจุดง่ายๆครับให้เอาไฟไปรอนะครับไม่ว่าเราจะจุดเตานะครับหรือตะเกียงก็ตามเนี่ยเราควรที่จะเอาไฟนะครับไปรอเสมอนะครับไม่ควรที่จะเดินแก๊สก่อนนะครับแล้วให้จุดไฟตามมันจะทำให้ความร้อนทำอันตรายต่อตัวเราได้นะครับโอเคผมจะจุดนะครับ firefly นะครับให้แสงสว่าง สูงสุดนะครับที่ 40 ลักนะครับ แล้วก็กินแก๊สน้อยมากครับ อัตราการ สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับ ที่ความสว่างสูงสุดที่ 40 ลักเนี่ยประมาณ 32 กรัมต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดแก๊สนะครับแก๊สซาลาเปาไซส์เนี่ยครับแก๊สขนาดไซส์เล็กเนี่ยผมก็ จะใช้เจ้า firefly ได้ประมาณร่วมๆ7ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหรี่แบบละเอียดเราเบานะครับ เราใช้งานเขาเบาๆ ก็ลองดูครับตะเกียงแก๊สขนาดเล็กใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนสะดวกมี hard case ให้นะครับ ค่อนข้างที่จะประหยัดพลังงานนะครับ kovea firefly ครับตะเกียงแก๊สขนาดเล็กที่มี reflector นะครับ อยากเห็นสินค้าอื่นๆ อยากเห็น product อื่นๆนะครับ เข้ามาหาผมนะครับที่ Deep Camp สระบุรีนะครับ พี่ๆสามารถที่จะมาเจอผมได้นะครับ มาพูดคุยมาพบปะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรีวิวนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ